ความรักล่าสุดของอั้มพัชราภาและไฮโซพก เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสโด่งดังที่หลายคนนั้นจับตามองและพูดถึงกันอย่างมากมาย กับเรื่องราวความรักของซุปตาคนสวย อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เกิดอะไรขึ้นกันแน่รักกันอยู่ดีๆ ก็ถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์อีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของซุปตาสาวสวยอย่างอั้มพัชราภาและหวานใจพกประธานวงพรประภา ที่ในก่อนหน้านี้เพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาเปิดประเด็นว่าทำไมมีแต่คนถามว่าซุปตาเลิกกับแฟนไฮโซหรือยังกลิ่นมันแรงขนาดนี้เลยหรอ ซึ่งคนเราไม่ได้เข้าดาวด้วยกันคงไม่เลิกกันหรอก ข่าวใหญ่ขนาดนี้รอถามแม่เลยล่ะค่ะ งานนี้คู่รักอั้มพกก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนโยงเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องล่าสุด แจ็คเคอรีน พิธีกรในรายการข่าวบันเทิง ได้เล่าในรายการบันเทิงไทยรัฐ หลังได้ต่อสายตรงถึงพี่เอสุภชัย ผู้จัดการและนักปั้นมือทองชื่อดัง ถึงกรณีคลิปที่สาวอั้มบอกว่ามีเรื่องใหญ่กว่ากระเป๋าพี่เอหาย พี่เอบอกว่าเอาจริงๆก็ไม่รู้เรื่อง แต่รอฟังจากปากอั้มดีกว่า แต่พี่เอก็พร้อมอยู่ข้างๆพี่อั้มเสมอค่ะ ซึ่งแจ็คเคอรีนยังบอกอีกว่าเรื่องที่ได้ยินมามันมีมูลเรื่องมือที่3หรือเรื่องใดๆ แต่ขอเช็คก่อนเพราะถ้าบอกชื่อนามสกุลมีการขนลุกแน่นอนค่ะ ทุกคนรู้จักกันหมด ตอนตัวเองรู้ตอนแรกก็ตกใจมาก แต่ขอเช็คว่าข่าว อักษรย่อก็บอกไม่ได้ค่ะ แต่รู้ว่าเป็นคนในวงการบันเทิง